สวัสดีท่านผู้ฟังสไตล์เล่าสู่กันฟัง เรื่อง คืนที่ไฟดับในป่าแคมป์ คุณเคยไปแคมปิ้งไหม เคยไปนอนกลางป่าเงียบๆไหม หลายคนบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ได้หลบหนีจากความวุ่นวาย มานอนฟังเสียงจิ้งหรีด เสียงน้ำไหล แต่สำหรับฉัน มันคือเหตุผลที่ทำให้ฉันไม่กล้าเข้าไปในป่าอีกเลย หลัง
เราสี่คนเพื่อนสนิทตั้งแต่มหาวิทยาลัย เลือกไปตั้งแคมป์ที่เขาใหญ่ เพราะมันไม่ไกล ขับรถไม่กี่ชั่วโมงก็ถึง ตอนถึงแรก ๆ บรรยากาศดีมาก ลมเย็น มีลำธารใกล้ ๆ เสียงน้ำไหลเป็นจังหวะ นกป่าส่งเสียงบ้างบางครั้ง เรากางเต็นท์สามหลังใต้ต้นไม้ใหญ่ ทุกอย่างมันเหมือนจะ perfect จนกระทั่งพระอาทิตย์ตก ความมืดในป่า มันไม่เหมือนในเมืองเลยนะ มันไม่ใช่แค่มืด แต่มันคือสูญสิ้น เหมือนทุกอย่างรอบตัวหายไปหมด
เราก่อกองไฟ นั่งกินหมูกระทะ เครื่องปั่นไฟจากรีสอร์ทใกล้ๆดับพอดี ตอนเรากำลังหัวเราะกัน ไม่มีไฟฟ้าเหลือ นอกจากกองไฟตรงหน้า ตอนแรกก็ไม่คิดอะไร จนได้ยินเสียงแรก ครับ ครับ เสียงเหมือนกิ่งไม้หักอยู่หลังเต็นท์ พวกเราหยุดคุยกันทันที มองหน้ากัน แล้วเพื่อนคนหนึ่ง ชี้ไปที่ต้นไม้ข้างๆ เงาดำ เหมือนคนยืนอยู่ตรงนั้น สูงผิดปกติ แขนยาว เกือบถึงเข่า
เรานั่งนิ่ง ไม่พูดอะไร หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงในหู แล้วเสียงเพื่อนในเต็นท์อีกคนก็ดังออกมาเบาๆ พวกมึง มีใครเดินรอบเต็นท์กูป่ะ เราอยู่กันครบตรงนี้ แล้วใคร เสียงเร่งจังหวะเล็กน้อย ฉันพยายามมองไปรอบๆ เห็นแต่ป่ามืดๆ แต่รู้สึกได้เหมือนมีอะไรหลายอย่างอยู่ในความมืดนั้น มองเราอยู่ ทันใดนั้น ลมแรงพัดมาดับกองไฟที่เราเผาไว้ ทั้งหมดมืดสนิท เสียงกระซิบแทบไม่ได้ยิน และเสียงฝีเท้า เริ่มวิ่งรอบๆเต็นท์
เพื่อนคนหนึ่งตะโกนให้วิ่ง เราวิ่งออกจากเต็นท์แบบไม่คิดชีวิต ป่าตอนนั้นเหมือนเปลี่ยนไป ทุกก้าวที่เหยียบ เสียงฝีเท้าตามหลัง เสียงเหมือนคนหัวเราะแผ่วๆตามมา ขนทั้งตัวฉันลุกตั้ง พอเราวิ่งพ้นป่าไปถึงถนนใหญ่ หันกลับไปดู ตรงที่ตั้งแคมป์เมื่อกี้ มันมืดสนิท เหมือนไม่เคยมีคนอยู่ตรงนั้นเลย
วันต่อมา เรากลับไปเก็บของกับเจ้าหน้าที่อุทยาน สิ่งที่เจอทำให้ฉันขนลุกจนถึงวันนี้ ตรงที่เราก่อกองไฟ ไม่มีร่องรอยไฟเลย แม้แต่เศษขี้เถ้า เต็นท์เราถูกถอดออกวางกองไว้ เหมือนมีใครช่วยเก็บให้ แล้วเจ้าหน้าที่ถามว่า เมื่อคืนพวกคุณนอนที่นี่จริงเหรอ เพราะเมื่อวานเขาปิดทางเข้า ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเลย ตั้งแต่นั้นมา ฉันไม่เคยเข้าไปในป่าอีกเลย
ถ้าคุณคิดจะไปแคมปิ้งเร็วๆนี้ ลองมองรอบตัวตอนกลางคืนดีๆ ว่าสิ่งที่อยู่ตรงนั้นต้อนรับคุณจริงๆไหม